สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็พบกับคุณครูเคอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนการหาผลลบนั่นเองนะคะ เราบวกไปแล้วเราก็มาลบบ้างจำนวนไม่เกิน ยี่สิบ นะคะที่เราจะเอามาลบกันอ่าวันนี้จะสอนอยู่สองเรื่อง สองเรื่องติดต่อกันเลยคือการหาผลลบโดยวิธีการลบก็คือการเอาออกการตั้งตัวเลขแล้วเอาออกกับวิธีการใช้เส้นจำนวนมาช่วยในการหาผลลบนั่นเองนะคะ อันแรก การหาผลลบโดยวิธีการนำออกก่อนนะคะก็คือเหมือนที่เรา เรียนตอนที่ผลลบไม่เกินสิบนั่นเองนะคะ เช่นตัวอย่าง นักเรียนดูนะตัวอย่างเขาบอกว่า มีแมลงเนี่ยอยู่สิบสอง สิบสองตัว มีแมลงอยู่สิบสองตัว เอาออกไปสองนี่คือสิบสองลบสองนั่นเองนะคะมีอยู่สิบสองเอาออกไปสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเห็นที่เขาวงกลมไหมคะที่เขาวงกลมก็คือตัวที่เขาเอาออกเขาบอกว่าลบสองลบก็คือเอาออกนั่นเองนะคะเอาออกสองก็จะเหลือแมลงอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็จะเหลือแมลงอยู่สิบตัวนั่นเองเห็นไหมคะช่องตรงนี้ให้ใช้เลขอาราบิกพอมาเป็นตอบตรงนี้เขาใช้เลขไทยเห็นไหมคะพอมาเป็นคำตอบเนี่ยเขาใช้เลขไทยอ่าสิบสองลบสองก็เลยเหลือสิบอ่ามาดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะแล้วจะให้นักเรียนทำเองอ่ามีผึ้งอยู่กี่ตัวเอ่ยอ่าลองนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วก็สิบหกมีผึ้งอยู่สิบหกตัว เขาบอกว่าเอาออกไปหกเหลือเท่าไหร่เนี่ยสิบหกลบหก สิบหกลบหกเหลือเท่าไหร่มีอยู่สิบหกเอาออกหกเราก็วงกลมผึ้งไปหกตัวเลยค่ะ เอาออกหนึ่งเอาออกสองเอาออกสามเอาออกสี่เอาออกห้าเอาออกหกเอาออกไปแล้วหกเราก็จะเหลือผึ้งอยู่อ่ะลองนับดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเห็นไหมคะสิบหกลบหกก็เลยได้เท่ากับ สิบนั่นเองนะคะตรงนี้ก็ใส่เป็นเลขสิบอาราบิกตรงนี้ก็ใส่เป็นเลขสิบไทยนี่ง่ายมากเลยค่ะการลบการลบคือการเอาออกไปให้มันเหลือน้อยลงนั่นเองนะคะ ข้อที่เหลือในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามข้อที่เหลือนักเรียนลองทำดูนะคะอ่าหอยทากกับแมลงเนี่ยแมลงเต่าทองหรือเปล่าเนี่ยอ่าข้อสองกับข้อสามเนี่ยนักเรียนลองทำเองนะคะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วมาหน้านี้ อ่า การหาผลลบเหมือนกับเมื่อกี้เลย นี่เขาให้มาดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่า สิบสามลบสาม สิบสามลบสามเนี่ย ตรงนี้จะมีอยู่ สิบสาม ลบออกสาม เอาออกไปสามก็คือตรงที่เขาวงกลม เอาออกไปสาม สิบสามลบสามก็เหลือสิบ อ่า เวลาตอบก็ตอบเป็นเลขไทยเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็ทำข้อที่เหลือตรงนี้ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม เหมือนเดิมนะคะ อ่า ดูตัวอย่างข้อนี้บ้าง วงกลมตรงนี้มีกี่ลูกเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ กองนี้มีอยู่สิบ กองนี้มีอีกสิบแล้วใช่ไหมคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่ะ มีอยู่สิบเจ็ด เห็นไหมคะนี่ มีอยู่สิบเจ็ด ลบออกเจ็ด ลบก็คือเอาออก เอาออกไปเจ็ด นี่เลย เอาออกไปเจ็ดก็ตรงนี้เลยนี่เจ็ดผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาออกไปเจ็ด ตรงนี้เราไม่เอา เราตัดออกแล้ว ใช่ไหมคะ เราก็จะเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เพราะฉะนั้น สิบเจ็ด ลบเจ็ด เราก็เลยเหลือสิบ อ่า เอาออกไปเจ็ด เราก็เหลือสิบ นี่ แบบนี้นักเรียนก็เขียนมานะคะ ทำข้อที่เหลือเหมือนเดิมนะคะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน การลบเหมือนกันนะคะ นักเรียนก็ใช้วิธีการกระบาดออกเหมือนเขาหรือจะตัดออกเหมือนคุณครูแบบเมื่อกี้ก็ได้นะคะ สิบแปดลบเก้าเหลือเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้มีอยู่สิบแปด เอาออกเก้า นักเรียนก็ตัดทิ้งไปเก้า เหลือเท่าไหร่นักเรียนก็ใส่คำตอบ อ่า ใส่คำตอบมานะคะ ตัวอย่างของเขาเห็นไหมคะ ด้านบนเป็นเลขอาราบิก ด้านล่างเป็นเลขไทยนะคะ นักเรียนก็ทำเหมือนของเขามานะคะ เสร็จจากหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้ว อ่า เสร็จจากการลบแบบเอาออกแบบหักออกแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อการใช้เส้นจำนวน การใช้เส้นจำนวนในการช่วยลบ เหมือนกับการบวกที่เราเรียนไปเลย การบวกเราก็ใช้เส้นจำนวนมาช่วยบวก อ่า บวกก็คือเพิ่มขึ้น เพิ่มไปข้างหน้าใช่ไหมคะ เวลาเรา เวลาเราโยงเส้นการบวกไปสมมุติว่าอยู่ตรงจุดนี้ เราจะหาบวกเราก็หา อ่า เราก็โยงไปด้านหน้าแบบนี้ แต่พอมาเป็นลบ อ่า พอมาเป็นลบ สมมุติว่าจุดอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้บวกมันไปข้างหน้า ลบมันจะถอยหลังแบบนี้ค่ะ ถอยหลังมาทีละช่องแบบนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน อ่า ตัวอย่างข้อนี้เขาให้มา สิบสามลบห้า มีอยู่ สิบสาม แล้วเอาออกห้า อ่ะ สิบสาม อยู่ตรงไหน นี่เลข สิบสาม อยู่ตรงนี้ แล้วก็จุดไว้ เอาออกไปห้า ลบก็คือ เอามันออกไป ลดลง แล้วก็ถอย ถอยลงนั่นเองนะคะ อ่ะ มีอยู่ สิบสาม เอาออกห้า เริ่มจากเส้น สิบสาม เนาะ เอาออกไปห้าช่อง เอาออกไปห้าช่องอ่ะนะพร้อมคุณครูเอาออกไปหนึ่งเอาออกไปสองเอาออกไปสามเอาออกไปสี่เอาออกไปห้า สิบสามเอาออกไปห้าเราได้เส้นจำนวนตรงเลขแปด นั่นหมายความว่าสิบสามลบห้าก็เลยได้เท่ากับแปดนั่นเองนะคะง่ายไหมเอ่ย อ่านักเรียนใช้วิธีจุดไว้เหมือนคุณครู ตัวเลขตัวแรกเนี่ยตัวเลขด้านหน้าเขาให้มาเท่าไหร่นักเรียนจุดไว้อ่าจุดไว้เหมือนของคุณครูแล้วก็โยงเส้นย้อนกลับแบบนี้อ่าเพราะว่าการลบมันคือการลดลงลดลงถอยลงนั่นเองเราก็จะถอยหลังกลับนะคะอ่าต่อไป ข้อนี้เขาให้มาสิบ สิบ อ่าขออภัยค่ะ ข้อนี้เขาให้ มาสิบอ่าสิบอยู่ตรงนี้เราก็จุดไว้ อ่าสิบอยู่ตรงนี้แล้วก็จุดไว้ ลบออกเจ็ดลบออกเจ็ดก็คือลดลงเจ็ดถอยลงเจ็ดนั่นเองนับไปเจ็ดช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่ สิบลดลงเจ็ดก็จะได้ สามนั่นเองนะคะง่ายไหมเอ่ยอ่า ถ้ายังไม่เข้าใจก็ดูตัวอย่างข้อต่อไป ข้อต่อไปเขาให้มา อ่าขออภัยค่ะนักเรียน ข้อต่อไปเขาให้เรามา สิบหกอ่าสิบหกอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะสิบหกเราก็จุดไว้จุดตรงเส้นจำนวนมันไว้นี่สิบหกแล้วก็วงเลขสิบหกไว้ ลบลงลบออกสี่อ่าลบออกสี่ก็คือลดออกสี่นั่นเอง ลดออกหนึ่ง ลดออกสองลดออกสาม ลดออกสี่อ่าได้เส้นจำนวนตรงเลขสิบสองแสดงว่าสิบหกลบสี่ เท่ากับสิบสองนั่นเองนะคะอ่าลดลงไปทีละช่องนะคะลดลงไปทีละช่อง ต่อไปข้อที่สี่เขาบอกว่ามีอยู่เก้า มีอยู่เก้าแล้วก็จุดไว้เลยจุดไว้ตรงเลขเก้าอ่ามีอยู่เก้า ลดลงเก้า เก้าลบเก้าอ่าเขาให้ลดลงเก้า เก้าลบเก้าก็คือเอาออกเก้านั่นเองแล้วก็ลดไปทีละช่องเหมือนเดิมลบออกหนึ่งลบออกสองลบออกสามลบออกสี่ลบออกห้าลบหกลบเจ็ดลบแปดลบเก้าแสดงว่าเก้าลบเก้าเท่ากับอ่าเท่าไหร่คะนี่ ตรงเส้นจำนวนมันคือเลขศูนย์เพราะฉะนั้นเก้าลบเก้าก็เลยเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะอ่าต่อไปตัวอย่างข้อที่ห้า ตัวอย่างข้อที่ห้าเขาให้สิบห้ามาลบแปดอ่ะสิบห้าลบแปด ดูตัวหน้าก่อน ดูตัวหน้าเป็นหลักนะคะแล้วก็จุดไว้ตรงเลขสิบห้าวงกลมเลขสิบห้าไว้ ลบออกไปแปดก็คือเอาออกถอยลงแปดไป ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหก ลบเจ็ด ลบแปด อ่า สิบห้า ลบแปด ก็เลยเท่ากับ เจ็ด นั่นเองนะคะ นักเรียนอย่าสับสนนะ ลบคือการ ลบคือการถอยลงมา อ่า ถอยลง ถอยลง เหลือน้อยลง ส่วนบวก ส่วนบวกมันจะไปฝั่งนี้นี่บวก บวกมันจะเพิ่มขึ้นไปข้างหน้า ลบมันจะถอยลงนั่นเองนะคะ อย่าสับสนกับวิธีการบวกนะ อ่า ดูตัวอย่างเสร็จแล้วนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดหน้านี้ หนึ่งร้อยสามสิบหก นักเรียนไม่ต้องโยงเส้นแบบนี้มาเหมือนของเขาก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวมันจะงง ให้นักเรียนใช้วิธีการจุดเหมือนของคุณครู อ่า ให้นักเรียนใช้วิธีการจุดเหมือนของคุณครูที่คุณครูทำตัวอย่างให้ดูนะคะ อ่า เช่น ข้อที่หนึ่ง ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นี้ เขาให้มา สิบสี่ลบหก เหมือนที่คุณครูยกตัวอย่าง สิบสี่ นักเรียนก็จุดไว้ตรง สิบสี่ อ่า ลบออกหก นักเรียนก็โยงถอยหลังมาหกช่องเหมือนของคุณครู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกแบบนี้ แล้วก็จุดไว้ แล้วก็วงคำตอบไว้ สิบสี่ลบหก ก็เลยเท่ากับ แปด อ่า ตรงคำตอบก็เขียนเป็นเลขไทยแบบนี้นะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วแค่นี้ อ่า ทำหน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก เสร็จ ก็มา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ เหมือนกันเลย ถอยหลังลง ใช้วิธีการจุดแล้วก็ถอยหลังลง ใช้เส้นโค้งถอยหลังลงเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคะ ลองทำดูนะคะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ